Check this out.
สวัสดีครับอยู่กับผม ICEZA ที วี แล้ววันนี้เราจะมาโปรโมทให้กับ ink Channel ครับอย่าลืมกดติดตามครับตรงนี้นะครับหรือว่าอย่าลืมกดกระดิ่งครับตรงนี้ครับกดกระดิ่งกดกระดิ่งนะครับ อ่ามาดูกันเลย คลิปเรื่องคลาวนะครับ อ่าดูกันนะครับ เฟี้ยวอยู่ครับ อ้าวอะไรเนี่ย ไม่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 เกี่ยวกับตัดต่อ นะครับ เกี่ยวแล้วมาดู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  เนี่ยเป็นไงครับเป็นไง สุดยอดสุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย อ่าดูคลิปใหม่ของเขา กำลังมาแล้วกำลังมากำลังมากำลังมา มาแล้วครับดู เขาจะมาวีกับผมครับ
สวัสดีค่ะ ไอ เอ็น เค Channel เองนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
วันนี้นะคะก็จะมาเล่นอาร์ โอวีกับ ICEZA ทีวีนะคะแขกรับเชิญ
ลิงก์ก็อยู่ใต้ล่างเลยครับผมครับ
ไอซ่า